สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทุกคนทำพุดดิ้งนมสด ราดตกแต่งด้วย strawberry หั่นเต๋าคลุกเคล้ากับน้ำผึ้งทานคู่กันกับพุดดิ้งนมสด ขอบอกเลยว่าเข้ากันมากๆ อร่อยแบบนี้ต้องบอกต่อ อัตราส่วนดูได้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกให้นำเจลาติน 5 แผ่นมาแช่ในน้ำเย็น ระหว่างที่รอแช่เจลาติน เรามาทำในส่วนผสมของตัวพุดดิ้งนมสดกันค่ะ ใส่นมรสจืด นมข้นจืด และนมข้นหวานลงในหม้อ ใช้ไฟอ่อน คนจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี เราจะต้มให้นมมีความร้อนแค่พออุ่นๆเท่านั้น อย่าให้เดือด และให้คนแบบนี้อยู่ตลอด อาจทดสอบโดยการหยดนมปริมาณเล็กน้อย ลงบนนิ้วหรือหลังมือ หากสัมผัสถึงความร้อนของนมที่กำลังจะเริ่มร้อน ให้นำเจลาตินบีบน้ำออก แล้วนำใส่ลงในหม้อได้เลย คนให้เจลาตินละลายเข้ากันดีกับส่วนผสมของนม ใช้เวลาในการคนไม่นาน หลังจากนั้นเราจะใส่กลิ่นวานิลา1ช้อนชาลงไปค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วคนกลิ่นวานิลาให้เข้ากันดีกับส่วนผสมของนม ปิดเตา แล้วคนต่ออีกสักครู่หนึ่งเพื่อไล่ความร้อนออก เราจะวางพักส่วนผสมของนมให้หายร้อน ระหว่างที่รอเรามาทำน้ำเชื่อมสำหรับคลุกกับ strawberry กันค่ะ ใส่น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะลงไปในชาม ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว ให้คนไปมาแบบนี้อยู่ตลอด เคี่ยวไปเรื่อยๆจนส่วนผสมข้นขึ้น หลังจากที่เคี่ยวจนส่วนผสมข้นแล้ว เราจะได้น้ำเชื่อม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อส่วนผสมของนมหายร้อนดีแล้ว ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลย ให้ค่อยๆตักลงในภาชนะเพื่อระวังไม่ให้เกิดฟอง แต่ถ้ามีฟองนมให้ทำแบบนี้ค่ะ นำไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปในฟองนม ให้ค่อยๆทำจนครบทุกแก้ว จะเห็นว่าไม่มีฟองนมแล้ว หลังจากนั้นให้นำมาแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ 6 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งพุดดิ้งเซ็ตตัว ระหว่างที่รอให้พุดดิ้งเซ็ตตัว เรามาเตรียมในส่วนของ strawberry ที่จะใช้ราดตกแต่งบนพุดดิ้งกันค่ะนำ strawberry ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเต๋า ใช้ strawberry มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ราดบนพุดดิ้งนำ strawberry ที่หั่นเป็นชิ้นเต๋าใส่ลงในชามที่มีน้ำเชื่อมได้เลย ส่วนอีกชามเราจะใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะลงไป ถ้าใครไม่ต้องการความหวานจากน้ำตาลทราย แนะนำให้ใช้น้ำผึ้งแท้ คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันกับ strawberry เวลาที่รับประทานคู่กับพุดดิ้ง เราจะได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้งและรสสัมผัสที่ได้ขอบอกเลยว่าอร่อยกว่าน้ำเชื่อม ส่วนในคลิปเราทำสูตรน้ำเชื่อมให้ดูเป็นทางเลือกสำหรับใครที่ไม่มีน้ำผึ้งติดบ้าน เมื่อคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้ว ให้นำไปแช่เย็นช่องธรรมดาไว้ก่อน เราจะแช่แค่พอให้มีความเย็น แนะนำให้ทำตอนที่พุดดิ้งใกล้จะเซ็ตตัวแล้ว หรือก่อนที่เราจะรับประทาน เพราะหากทำทิ้งไว้นานหรือข้ามคืน strawberry จะช้ำความเย็น และสีของ strawberry ก็จะดูไม่น่ารับประทาน เมื่อพุดดิ้งเซ็ตตัวดีแล้วนำ strawberry หั่นเต๋ามาราดตกแต่งได้เลย ขั้นตอนต่อไปเรามาหั่น strawberry เพื่อตกแต่งกันค่ะ หั่นตามในคลิปวิดีโอแต่อย่าให้ขาดออกจากกัน แล้วจัดให้ strawberry แยกออกจากกันเล็กน้อย นำมาวางตกแต่งบนแก้วได้เลย เพิ่มความสวยงามอีกเล็กน้อย เราจะตกแต่งด้วยใบสาระแหน่ เพียงแค่นี้พุดดิ้งนมสดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็ลองนำไปทำทานกันดูนะคะ ยังไงแล้วขอตัวไปทานพุดดิ้งนมสดต่อก่อนค่ะ